ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้จะรีวิวรถนครชัยแอร์ ชั้น Gold Class นะครับ จากกรุงเทพไปขอนแก่นนะครับ มาดูกันว่าเป็นไงบ้าง อย่างแรกที่ศูนย์นครชัยแอร์ก่อนครับ ก็รอเรียก
10:30 นาที
คือเหมือนกับขึ้นเครื่องนะครับ
ขอเรียนเชิญท่าน ที่ชานชาลาหมายเลข 4ขอบคุณครับ เรียนท่านผู้โดยสารเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีเที่ยวเวลา 10:30 นาทีขอเรียนเชิญท่านขึ้นรถได้ที่ชานชาลาหมายเลข 5 รถเที่ยวเวลานี้ใกล้จะหมดเวลาของผู้โดยสารแล้วครับ ขอบคุณครับ
ลงที่ไหนคะ
ครับผมก็ตาม พนักงานต้อนรับนะครับ ขึ้นรถมาเรียบร้อย จะเห็นว่ารถเนี่ยแถวหนึ่งจะเรียงกันเป็น4ที่นั่งนะครับ ก็คือฝั่งซ้าย2ที่นั่ง ฝั่งขวา2ที่นั่ง ยังไม่เป็นแบบรถ VIP 24 ที่นั่ง เพราะว่า NCA Gold Class เนี่ยฮะของนครชัยแอร์เนี่ยก็คือเป็นลักษณะเป็น จะเรียกว่าไม่ถึงกับเป็น VIP 24 ที่นั่งที่มันมีแถวหนึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็น3ที่นั่งซ้ายที่นั่งเดียว แล้วก็ทางขวาเป็น2ที่นั่งไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็เป็นอยู่ระหว่างไม่ใช่เป็นป.1 ธรรมดาเป็นป.1 พิเศษนะครับ เป็นเหมือนกับเรียกเป็นรถ VIP นั่นแหละแต่เป็น VIP พิเศษ เพียงแต่ว่าที่นั่งจะเล็กลงมาหน่อยนะฮะของ Gold Class นะครับ ซึ่งผมว่าหลายอย่างก็ใช้ได้เลยนะครับนะฮะก็ผมตัวอ้วนก็นั่งได้ไม่อึดอัดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นปุ่มนวดนะฮะ นวดเก้าอี้นวดไฟฟ้า ซึ่งทางนครชัยแอร์เนี่ยเขาเป็นผู้บุกเบิกนะฮะในการใช้กับรถทัวร์เมืองไทย ค่าตั๋วจากกรุงเทพไปขอนแก่นก็399 บาทนะฮะ อันนี้เป็นราคาสมาชิกก็ราคาไม่สมาชิกอาจจะสูงกว่านี้หน่อย 5% อะไรเงี้ยผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ เป็นเที่ยว 11:30 นะครับ ออกไป ขอนแก่นนะครับ กรุงเทพไปขอนแก่นนะฮะ รถอีกอย่างรถของนครชัยแอร์เป็นนี้เป็นด้านบนนะครับ ตรงช่องแอร์แล้วก็ปุ่มไฟ รถของนครชัยแอร์เนี่ยจะเป็น รถแบบเหมือนกับชั้นครึ่งนะครับ คือไม่ใช่สูงเป็น2ชั้นนะครับ จนโคลงเคงหลายคนอาจจะไม่ชอบอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เป็นรถชั้นครึ่งนะฮะก็ไม่ได้สูงมาก ตอนนี้รถกำลังจะออกจาก ท่ารถศูนย์นครชัยแอร์ตรงใกล้ๆกับแยกรัชโยธินนะครับ ตรงนี้อาจจะไปยากนิดนึงแต่ว่าผมเคยทำคลิปอันนึงไว้ที่พูดถึงทางไปสู่นครชัยแอร์นะครับจะเห็นว่าก็เป็นช่องประตู1 2 3 4 5นะครับ6 7 8 9 10ไอ้ที่เห็นมีต้นไม้ตรงนี้เป็นห้องสูบบุหรี่นะครับของศูนย์นครชัยแอร์สำหรับใครเนี่ยสังเกตสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับเวลาใครที่หาเส้นทางเดินทางนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันก็จะมีรถออกน้อยไม่เหมือนกับตอนเช้ากับตอนค่ำนะฮะรถคันที่ผมไปเนี่ยจะออกจากศูนย์นครชัยแอร์แล้วเขาก็จะเลี้ยวไป รับผู้โดยสารที่ หมอชิดด้วยสถานีหมอชิดด้วยคือบางคันก็จะวนเข้าไปรับนะครับศูนย์ที่มีศูนย์รถขนาดใหญ่อย่างนครชัยแอร์หรือสมบัติทัวร์นะครับ จะมีบางคันที่วนเข้าไปรับผู้โดยสารที่ หมอชิดด้วยนี่ครับตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าของศูนย์นครชัยแอร์นะครับ ก็จะมีบริเวณจอดแท็กซี่นะครับมีเซเว่นนะครับฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะมีร้านอาหารนะฮะเนี่ยครับตรงนี้ครับศูนย์นครชัยแอร์สังเกตง่ายๆนะฮะ ครับตรงนี้มีป้ายเดิมในซอยนี่ก็จะมีอู่ด้วยแต่ตอนหลังเนี่ยรถเขาเยอะเขาก็เมื่อสัก2 เดือนที่แล้วมันก็ย้าย รถที่เคยอยู่ในอู่ในซอยตรงนี้เนี่ยไปอยู่อีกฟากหนึ่งของถนนวิภาครับ ก็ทวนอีกครั้งค่ารถประมาณ399เอาตีว่า400นะครับเรื่องค่ารถเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าตามราคาน้ำมันแล้วก็ตามอะไรต่างๆครับก็เป็นเรื่อง ธรรมดานะครับของการเดินทาง Gold Class เนี่ย ที่สำคัญที่ต่างแล้วมีคนถามว่า Gold Class ต่างกับ First Class ยังไงนะฮะ Gold Class ก็คือ เป็นแบบรถแบบ เขาเรียกว่า เดี๋ยวมาฟัง เดี๋ยวมาฟังคนขับรถของนครชัยแอร์ปฏิญาณตัวก่อนขับนะครับเดี๋ยวว่าฟัง
สวัสดีครับท่านผู้โดยสาร ผมนายนิคมพลเมือง พนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ผมขอสัญญาว่าจะขับรถนำท่านผู้โดยสารไปถึงจุดหมายปลายทางที่จังหวัดขอนแก่น ด้วยความปลอดภัยครับ สวัสดีครับ
ครับเรียบร้อยไปแล้วครับจังหวะไปนิดนึงก็กลับมาต่อครับ Gold Class กับ First Class ของนครชัยแอร์ต่างกันตรงที่ว่า First Class เนี่ยแถวหนึ่งที่เห็นเรียงหน้ากันเนี่ยนะฮะจะมี3ที่นั่งนะฮะที่นั่งเบาะใหญ่กว่านะฮะส่วน Gold Class เนี่ยก็จะเป็น4ที่นั่งนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบกันแต่ว่าปัญหาของนครชัยแอร์เนี่ย อยู่ที่ First Class นะฮะ ไม่ใช่ว่า First Class ของนครชัยแอร์เนี่ยไม่ดีนะฮะผมเคยรีวิว First Class ไป2เส้นนะครับเส้นทางอุบลเส้นทางอุดรเนี่ยคนก็ร้องโอ้โหอะไรเงี้ยว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอปัญหาของ First Class นครชัยแอร์คือจองได้ยากมากครับจองได้ยากมากก็คือจะแน่นตลอดนะฮะถ้าใครมีโอกาสก็ลองจอง First Class นครชัยแอร์ดูนะครับ บรรยากาศเหมือนกับ นั่งเครื่องบินนะครับนั่งเครื่องบินชั้น Business Class หรูๆข้ามทวีปอะไรแบบนั้นลองดูครับ
นครชัยแอร์รถทัวร์
คราวนี้มาฟัง
หรือ NCA Gold Class
แอร์ เขาอธิบาย
จะนำผู้เดินทางจากกรุงเทพมหานครสู่จุดหมายปลายทางที่จังหวัดขอนแก่นด้วยระยะทาง 444 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที ท่านขับรถคุณนิคมคุณสมชายและที่ช่องทางการทำหน้าที่ท่านต้องมาบนรถเที่ยวนี้ค่ะ หากท่านใดที่ประสงค์จะลงระหว่างทาง กรุณาแจ้งให้ฉันทราบล่วงหน้าค่ะกรุณาติดต่อด้วยนะคะ และกรุณาเก็บใบแท็กและสัมภาระด้วยค่ะ หากงดสูบบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด และเลือกใช้โทรศัพท์ระหว่างการขับรถนะคะรถเที่ยวนี้เป็นเที่ยวอนุรักษ์พลังงานนะคะสวัสดีค่ะ
เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่นะฮะ ก็คือเขาสรุปว่าประมาณว่ารถคันนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่เดินทางเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่อะไรประมาณแบบนี้ฮะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะบริหารจะบริการอาหารและน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีนิดนึงว่าของนครชัยแอร์เนี่ย ลักษณะอย่างหนึ่งที่ต่างจากเจ้าอื่นก็คือว่า นครชัยแอร์จะไม่หยุด นะครับไม่หยุดระหว่างทางให้ แวะทานอาหารนะครับซึ่งต่างจากเจ้าอื่นเจ้าอื่นๆเนี่ยรถทัวร์ส่วนมากเนี่ยฮะ เกือบจะร้อยทั้งร้อยเนี่ย จะมีแวะกลางทางที่ใดที่หนึ่งซึ่งมันเป็นตามระเบียบของกระทรวงคมนาคมตั้งแต่สมัยก่อนนะตั้งแต่สมัยที่เวลาเดินทางไกลแล้วเนี่ยสองข้างทางไม่มีร้านอาหารไม่มีอะไรทางรถต้องบริการอาหารให้ด้วย นะฉะนั้นเนี่ยทางนครชัยแอร์ก็ทำตามระเบียบข้อนี้ด้วยกัน มีอาหารและน้ำดื่มให้ในรถเลยแต่ว่าไม่หยุดนะฮะ เห็นตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังแจกขนมนะครับขนมเนี่ยมันเป็น2ห่อหรือบางทีเขามีมา3อย่างนะครับ เอาเขาให้เลือกเอานะครับ นะฮะไม่ใช่ให้หมดนะฮะเราเลือกได้นะอันนี้เป็นน้ำดื่มนะครับมีน้ำดื่มน้ำเปล่าเนสเล่นะครับ อันนี้ก็น้ำดื่มทั่วไปนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ครับ แล้วก็ ที่ตามมากับน้ำดื่มก็คือมีนี่ครับ มาลี juice mix นะฮะ juice mix ก็เป็นเหมือนกับน้ำ ผสมต่างๆเบอร์รี่อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะเป็นน้ำผสมรวมน้ำผลไม้รวมมาลีอะไรเงี้ยกล่องหนึ่งนะ แช่เย็นมาเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีฮานามินะฮะผมเลือกฮานามิรสโนริสาหร่ายนะฮะ รส โนริสาหร่าย ฮานามิฮะ ข้าวเกรียบรวยเพื่อนนะ เสร็จแล้วก็นี่ครับอาหารนะครับมาเป็นกล่องนะครับ อาหารกล่องนะครับบรรจุอยู่ในกล่องโฟมมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะฮะ พอดีเที่ยวรถเนี่ยของผมมัน 11:30 นมันได้เวลาทานข้าวเลยพอถึงปุ๊บเลยเขาก็แจกอาหารกันใหญ่นะครับ เนี่ยครับมีข้าวนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหมูเอ้ยไม่ใช่เป็นไก่นะครับเป็นไก่ชุบ แป้งเหมือนกับเกล็ดขนมปังนะครับแล้วไปทอดมีพริกแล้วก็มีน้ำปลาให้นะครับทานกับแตงกวานะฮะ เป็นไก่ทอดไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดนะครับทานกับข้าวสวยนะฮะ ก็รสชาติก็พอใช้ได้ครับ นะฮะ ครับ ก็พอทานได้ครับเป็นเรื่องปกติครับเวลาอาหารเวลาเดินทางเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรสูง มัน คือมันไม่เหมือนกับไปกิน ตามร้านตามภัตตาคารฮะอันนี้มันก็ต้องเข้าใจกันไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์หรือเครื่องบินหรืออะไรต่างๆนะ นี้ก็มาถึงตัดมาที่ สระบุรีแล้วนะครับนะฮะ สระบุรี ครับ ไปสระบุรี ก็เส้นทางนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปสระบุรีนะฮะแล้วก็เขาจะเข้าโคราชนะครับโคราชก็คือนครราชสีมานะครับแต่ว่าคือในทางการคือนครราชสีมาแต่ใครๆก็เรียกโคราช ส่วนข้างรถเขาก็เขียนกันแค่ราชสีมาครับไม่มีใคร เขียนเต็มนะฮะอันนี้ก็เป็น เรื่องภาษาราชการเขานะฮะอันนี้ก็ผ่านทางแถวโลตัส ของสระบุรีครับผม ก็ใครที่เดินทาง กรุงเทพขอนแก่นเนี่ยมันจะอยู่ระยะทางที่ไม่ถึงกับว่าไกลมากกำลังพอดีพอดีนะฮะไม่ได้ไกลเหมือนอย่างจังหวัดที่ไปทางภาคใต้หรืออะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็ รถออกจากกรุงเทพประมาณ 10:30 นก็ ถึงนู่นก็ประมาณเย็นๆพอดีฮะไม่ เหนื่อยมากแล้วก็ ไม่ต้อง อะไรอะ นั่งหลังขดหลังแข็งอะไรแบบนั้นนะฮะ งั้นราคา399 บาท400อะไรก็ถือว่าโอเคขอนแก่นจริงๆมีรถไปเยอะมากนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องไปกับนครชัยอย่างเดียวก็มีรถสายอื่นๆนะครับไปได้เช่นกัน นะฮะเพียงแต่ว่ารถนครชัยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่นิยมของที่ขอนแก่นแล้วก็ที่อื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีเอี่ยวอะไรกับใครตรงนี้เนี่ยมาถึงสถานีขนส่งโคราชนะครับ อันนี้เห็นป้ายนี่มีรถของโคราชหาดใหญ่นะครับปิยะรุ่งเรืองนะปิยะรุ่งเรืองทัวร์ มีรถอุบลโคราชหาดใหญ่รถโคราชหาดใหญ่นะก็มีรถ สายทางไกลในบริการตรงนี้จะมาจอดตรงนี้เพราะว่า นครชัยแอร์ที่โคราชจะอยู่ตรงนี้นะครับ พอพ้นโคราชมาหน่อยเนี่ยก็มีของแจกแล้วครับนะฮะ ของแจกตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรครับ แลคตาซอยครับกับผ้าเย็นนะฮะ ก็นมแลคตาซอยกับผ้าเย็นให้ทาน กลับไปที่เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมบอกว่า ผมมีรีวิวนครชัยแอร์หลาย หลายเส้นทางนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นผม ควักตังเดินทางตลอดนะครับ นครชัยแอร์ไม่มีเอี่ยวอะไร กับใครกับผมนะฮะแล้วก็อันนี้ใกล้จะถึงขอนแก่นแล้วครับนี่ผ่านตลาดต้นตาลซึ่ง เป็นตลาดที่กำลังโปรโมทกันนะครับ เนี่ยครับตลาดต้นตาลใกล้ถึงขอนแก่นนะฮะ กำลังเดี๋ยวสักพักก็จะเลี้ยวขวาเข้าสถานีขนส่งขอนแก่นผมไม่มีเอี่ยวอะไรงั้นเนี่ยก็ ดูได้นะครับไม่มีอะไร ใครจะคิดมากก็เรื่องของคนนั้น ใครไม่คิดมากก็ดูกันไปเรื่อยๆจริงๆถ้ามันดูใครนั่งดูถึงตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า เก่งมากแล้วนะครับเพราะว่าจะนั่งดูได้ยังไงเนี่ยมัน10 กว่านาทีแล้วนะเนี่ยผมพูดไปเนี่ย ก็คือเป็นพยายามทำให้เห็นภาพคนที่ไม่เคยเดินทางเนี่ยจะได้เห็นภาพว่าเอ้ยเดินทางรถทัวร์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะบางคนไม่ต้องไปทำงานไปเรียนต่อไปสอบบรรจุไป หาแฟนนะฮะ ไป โอ้สารพัดไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยฮะ ก็ จะได้เห็นภาพการเดินทางด้วยรถทัวร์นะฮะแล้วก็เลือกตัดสินใจในการเดินทางได้มากขึ้นนะฮะก็บอกอีกครั้งนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมากับนครชัยแอร์มีอีกหลายสายนะฮะแล้วก็ สาย สั้นๆอย่างนี้จริงๆนั่งแป๊บเดียวมันก็ 4-5 ชั่วโมงนะครับมันไม่ได้ว่าเอ้ยต้องสบายมากๆหรืออะไรมากๆอันนี้ก็แล้วแต่เป็นทางเลือก ของผู้โดยสารนะครับแต่ถ้ามีโอกาสก็ ผมว่าเราลองดูว่ามีหลายช่องทางอะไรเงี้ยเช่นคือไม่จำเป็นขอนแก่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไป กับ เครื่องบินอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีรถทัวร์หลายๆเจ้าบริการเข้าใจว่ามีน่าจะเป็น10เจ้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลองดูตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ถึงสถานีขนส่งขอนแก่นนะครับอันนี้ก็เรียกสถานีปรับอากาศจะจอดแต่รถปรับอากาศนะครับ ถ้าเป็นรถพัดลมนะฮะจะอยู่อีกที่ห่างจากตรงนี้ประมาณ1 กิโลก็เรียกบขส.นะครับตรงนี้เห็นป้ายตรงนู้นจะเป็นท่ารถนครชัยแอร์นะครับเราจะมาจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็อยู่ในบริเวณสถานีขนส่งสถานีปรับอากาศขอนแก่นนะครับเนี่ยครับจะ ผลักไอ้ที่กั้นตรงนี้ให้จอดลงตรงนี้นะครับสถานีขอนแก่นก็ถึงขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครที่ไปมข.นะครับมหาลัยขอนแก่นเนี่ยนครชัยแอร์เขามีรถตู้รับส่งบริการเป็นรอบนะฮะงั้นใครไม่มีญาติมิตรไม่มีแฟนไม่มีเพื่อนมารับจะไปม.ขอนแก่นก็ไปต่อได้ นะฮะใครที่ จะไปต่อสารคามก็ไปต่อรถชมพูต่ออะไรพวกนั้นได้ครับ ก็เดี๋ยวเป็นข้อมูลการเดินทางมาจังหวัดขอนแก่นนะครับหนึ่งในจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสานก็ลงรถนะฮะพอลงรถเนี่ยเตรียมใบแท็กนะฮะเขาจะมีนครชัยแอร์นี่อย่างที่โอเคมากสำหรับความเห็นผมก็คือว่าเขาจะมีใบแท็กประจำนะก็คือเป็นเครื่องหมายว่ากระเป๋าเราเบอร์อะไร แล้วเราเอาใบเนี่ยไปรับจากเจ้าหน้าที่บางทีเนี่ยยื่นใบเหลืองๆให้เนี่ยเขาจะดูว่าเป็นใบเบอร์จริงครับผมแล้วพบกันใหม่ครับกับ feelthai.blogspot.com ครับผม